ผีเปรตยายก่ำ ยายก่ำเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว เวลาที่พ่อแม่บอกสอนก็ไม่ยอมฟัง แกจะเถียงพ่อเถียงแม่ ใครบอกก็ไม่ยอมฟัง แม้กระทั่งพระแกก็ไม่เว้น จนกระทั่งยายก่ำแก่ชราและแกป่วยเป็นหลายโรค ในขณะที่นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน มือเท้าของแกไม่มีแรงพอที่จะขยับได้ เหมือนคนเป็นอัมพาต และปากของแกก็อ้ากว้างไม่ได้ อ้าปากได้แค่รูเท่ากับหลอดดูดน้ำ กินอาหารเหลวได้เพียงอย่างเดียว เพราะจะต้องค่อยๆหยอดอาหารลงบนปากที่มีรูขนาดเล็กๆ อาหารที่แกอยากกินก็กินไม่ได้ กินได้แค่อาหารเหลวเท่านั้น เช่น โจ๊กหรือข้าวต้ม ทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้มาหลายเดือน จนกระทั่งแกเสียชีวิตลง หลังจากนั้นก็เกิดข่าวลือขึ้น อยู่มาคืนหนึ่ง มีคนในหมู่บ้านได้พบเห็นคนตัวสูงใหญ่ ผมยาว แขนขายาวมาก ยืนอยู่ที่บ้านของยายก่ำ บ้างก็ว่า บางคนเดินผ่านในช่วงเวลากลางคืน มักจะได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ เสียงร้องเบาๆ แต่มองไม่เห็นใคร อยู่มาวันหนึ่ง ลุงมิ่ง แกเป็นสัปเหร่อ แกเผาศพมาเป็นจำนวนมาก ยังไม่เคยเห็นผีสักตน เมื่อแกได้ยินข่าวที่ชาวบ้านเล่ากันว่า เวลากลางคืนจะได้ยินเสียงคนร้องไห้ และบางคืนก็เห็นคนรูปร่างสูงใหญ่ เมื่อได้ยินดังนั้น แกจึงอยากพิสูจน์ว่า เรื่องที่ชาวบ้านพูดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องเท็จกันแน่ และคืนวันนั้น ลุงมิ่งจึงเดินทางออกไปที่บ้านของยายก่ำที่เสียชีวิตลงแล้ว ในระหว่างทางที่ลุงมิ่งกำลังเดินอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเดินตามอยู่ข้างหลังของแก เมื่อแกหยุดเดิน เสียงนั้นก็หายไป แกเดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงบ้านของยายก่ำ ลุงมิ่งแกยืนมองเข้าไปหน้าบ้านหลังนั้น ขณะนั้นก็มีเสียงดังเบาๆ อยู่ที่ข้างหลังของแก ลุงมิ่งหันหลังกลับไปดู แกถึงกับต้องยืนขาสั่น ก้าวขาไม่ออก แกบอกว่า อยากจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้ เมื่อเห็นเปรตยืนอยู่ตรงหน้า ทันใดนั้นเปรตตนนั้นก็หายไป แกจึงรีบเดินทางออกมาจากบ้านของยายก่ำ เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงมิ่งจึงไปบอกกับชาวบ้านว่า เมื่อคืน ฉันเห็นเปรตตนนั้น หน้าตาคล้ายยายก่ำ ทุกคนที่ได้ฟังจึงคิดเหมือนกันว่า เปรตตนนั้นคือยายก่ำแน่ๆ เพราะว่าตอนยายก่ำยังมีชีวิตอยู่ ยายก่ำเป็นคนตะหนี่ขี้เหนียว เวลาที่พ่อแม่บอกสอนก็ไม่ยอมฟัง แกจะเถียงพ่อเถียงแม่ เมื่อตายไปจึงได้เกิดเป็นเปรต หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ